วันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนก็คือคราวที่แล้วนักเรียนเรียนไปแล้วว่า เวลาที่นักเรียนจะหาว่าอะไรบ้างที่หารพหุนามลงตัวครูทบทวนให้นะกำลังทบทวนให้อยู่นะคะ อะไรบ้างที่จะหารพหุนามตัวนี้ลงตัวแน่นอนที่มาของ x ลบ c จะต้องมาจากอะไรคะ ค่า c ต้องมาจากอะไรถึงจะหารลงตัว ค่า c ต้องเป็นตัวประกอบของใครคะ ตัวสุดท้ายถูกไหม
ถูกครับ
ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
อ่า โอเคนะคะจำได้เนาะ ค่า c ต้องมาจากตัวประกอบของตัวสุดท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนดูออกแล้วว่าถ้านักเรียนจะหาตัวที่หารมันลงตัว นักเรียนจะต้องหาตัวประกอบของตัวสุดท้ายก่อน อ่า เพราะฉะนั้นครูจะพาทำข้อนี้เลยนะคะ ข้อ x ยกกำลังสามตัวนี้นะคะ ตอนนี้เขาเขียนมาให้แล้วเห็นปะนักเรียนเห็นปะเขาตัวสุดท้ายคือเลขสิบสองเขาหาตัวประกอบของเลขสิบสองมาให้แล้วเห็นปะเห็นนะ
เห็นครับ
ตัวประกอบของเลขสิบสองคือตัวที่หารสิบสองลงตัวลูกก็มีหนึ่งมีลบหนึ่งมีสองมีลบสองมีสามเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเขาหามาให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เราจะหาว่าอะไรหารมันลงตัวเราก็เลยทดลองโดยการใช้ พี ซี เพราะว่าถ้า พี ซี เท่ากับศูนย์หมายความว่าไงนะลูก
หารลงตัวครับ
หารลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาลองเลย นักเรียนจะเอาตัวไหน ถ้านักเรียนเอาหนึ่งมา นั่นหมายความว่านักเรียนกำลังระบุถึงตัวหารก็คือ x ลบหนึ่งทันไหมทันไหมคะ
ฟังครับ
ทันค่ะ
แต่ถ้านักเรียนเอาลบหนึ่งมา แสดงว่านักเรียนกำลังระบุถึงตัวหารคือ x ลบลบหนึ่งซึ่งมันก็จะกลายเป็นอะไรลูก x บวกหนึ่งถูกปะ
ครับ
ทันไหมอ่าทันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวไหนมาลองบ้าง
ค่ะ
เอาหนึ่งก่อนเลยละกันหนึ่งคิดง่ายดีนะคะ โอเคไหม
โอเคครับ
อ่ะครูเอาหนึ่งมาก่อนเลย เอาหนึ่งไปแทนที่ตัวแปร x นะคะ อ่ะเราก็คือหา พี หนึ่ง นั่นเอง อ่ะไป พี หนึ่ง ก็เอาหนึ่งมายกกำลังสามเอาหนึ่งไปยกกำลังสองแล้วก็เอาหนึ่งมาใส่นะคะ คิดเลขเลยได้เท่าไหร่คะหนึ่งลบสองลบสองบวกสิบสองไม่ศูนย์เนาะไม่ศูนย์เนาะไม่เท่ากับศูนย์ใช่ป่ะลูก
ได้ครับ
อ่ะเมื่อมันไม่เท่ากับศูนย์แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ใช้ไม่ได้ลบทิ้งไปจ้ะเอาอะไรมาลองอีกลบหนึ่งนะลบหนึ่งนะก็เป็นลบหนึ่งยกกำลังสามนะคะ แล้วก็นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะคะยศนันเดี๋ยวเปิดเฉพาะตอนตอบเนาะเพราะว่าเสียงสะท้อนนะคะบังเอิญวันนี้หนูเสียงสะท้อนอ่ะเอาใหม่นะเอาลบหนึ่งไปแทนนะคะ ก็เป็นลบหนึ่งยกกำลังสามลบหนึ่งยกกำลังสองแล้วก็ลบหนึ่งนะคะลบหนึ่งยกกำลังสามได้ลบหนึ่งค่ะลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่งหนึ่งคูณกับสองได้ลบสองนะคะหนึ่งคูณกับลบสองได้ลบสองนะคะ ต่อไปลบสองคูณกับหนึ่งได้บวกสองนะคะ แล้วก็บวกสิบสองไม่ศูนย์อีกแล้วใช่ปะ
ครับ ไม่ศูนย์
ไม่ศูนย์ก็ไม่เอาโอเคเนาะ ไปต่อจ้าเอาอะไรมาลองอีกดี นักเรียนลองเดาดิตัวไหนที่เราควรเอามาลอง
สองค่ะ
อ่าสองสองได้ได้อยากทำต่อไปได้ได้ได้อ่ะ สองก็เป็นสองยกกำลังสามนะคะแล้วก็คูณกับสองคูณแบบนี้เนาะแล้วก็สองแค่นั้นเองนะคะก็ได้เป็นสองยกกำลังสามเป็นแปดนะคะสองยกกำลังสองเป็นสี่สี่คูณกับลบสองได้ ลบ แปดนะคะแล้วก็สองคูณสองเป็นสี่ได้ลบสี่นะคะแล้วก็บวกสิบสอง แปดลบแปดเหลือศูนย์นะคะลบสี่เจอกับสิบสองไม่เท่ากับศูนย์อีกแล้วใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออไม่เอาเนาะ ไม่เอาเอาตัวไหนดี <laughs>
หกไหมคะ
ลบสอง
อะไรนะลูก
เพื่อนบอกอยากได้หกครับครู
โอ้อยากได้หกค่ะอ่าได้ค่ะได้หกนะคะเอาหกมาใส่ค่ะ หกหกกำลังสามหกหกสามสิบหกโอ้คิดเลขอีกแล้วโอ้โหสนุกเลยหกหกสามสิบหกใส่หกทดสามหกสามสิบแปดยี่สิบเอ็ด อ่ะไปไงต่อเอาหกอีก สามหกสามหกคูณกับสองได้ลบได้ลบสองหนึ่ง สามสองหกหนึ่งเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ไปแล้วไปแล้ว เฮ้อ เจ็ดสิบสอง ลบสิบสองบวกสิบสองหมดไหมเนี่ย ไม่หมดนะไม่ศูนย์นะ ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ศูนย์
อ่าไม่ศูนย์ไม่เอา เอา ก็มีหน้าที่ลองไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะนักเรียนจะเอาตัวไหนมาลองล่ะ
ลบสามค่ะ
อ่าเอาลบสามใช่ไหม อ่าลบสามลบสามลบสาม ลบสามยกกำลังสามได้ลบยี่สิบเจ็ด ลบสามยกกำลังสองได้เก้าเก้าคูณกับลบสิเอ้ยลบสองได้ลบสิบแปด ลบสามคูณกับลบสองได้ได้บวกหก แล้วก็บวกสิบสอง ทำไมชอบเขียนสองตัวเดียววะ อ่ะได้เท่าไหร่ ศูนย์ไหมครูว่าไม่ศูนย์นะ
ไม่ครับ
อืมไม่ศูนย์นะคะอันนี้รวมกันได้สิบ แปดแล้วนะคะสิบแปดเจอสิบแปด เหลือลบยี่สิบเจ็ดไม่ศูนย์อีกแล้วไม่ศูนย์ไม่เอา เอาเอาไงดีตัวไหนอีก ก็ลองไปให้หมดนั่นแหละเนาะ ลบสอง ลบสองยกกำลังสามได้แปดเอ้ยลบแปด สี่สองแปด สองสองสี่ บวกสิบสอง ศูนย์ยัง ศูนย์ยัง ศูนย์ยัง
ศูนย์ครับ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์แล้วแสดงว่าตัวไหนเป็นตัวหารลงตัวลูก
ลบสองค่ะ
ฮะครูถามถึงตัวหารแล้วนะ
สองครับ
เพราะฉะนั้น x บวก สอง หาร px ลงตัวแมนบอ
ลง ถูกครับ
แน่นเนาะเพราะว่า c เท่ากับลบสองใช่ไม่ใช่
ครับ
โอเคนะคะโอเคนะ ใครไม่รู้ที่มานะ ก็จริงๆแล้วตอนนี้ตามสูตร x ลบ c ถูกไหม ซึ่งตอนนี้ค่า c ของเราคือลบสองเอาลบสองมาใส่ ก็กลายเป็นลบชนกับลบลบชนกับลบก็กลายเป็นบวกเห็นเปล่า ทันไหม
ทันครับ
อ่าทันนะคะเพราะฉะนั้น x บวกสองหาร px ลงตัว โอเค ได้แล้วตัวหารตัวแรก ก็เลยได้ข้อสรุปว่า x บวกสองเป็นอะไรด้วยเป็นตัวประกอบของ px ถูกไหม ใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่นะแล้วก็นำไปหารใช่ไหมคะก็จะได้เป็น x บวกสอง ไปหาร px อ่ะใช้หารหารสังเคราะห์เรียงดีกรีเรียงตำแหน่งเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาสัมประสิทธิ์มาใส่ถูกไหมลูก จำได้ปะ
จำได้ครับ
เรียงตำแหน่งเสร็จแล้วก็เอาดีกรีเอ้ยไม่ใช่เอาสัมประสิทธิ์มาใส่ เห็นเปล่า
ครับ ทันครับ
อ่าโอเคนะคะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เอาตัวหารมาตั้งใช่ไหมคะก็เป็นบวกสองตรงนี้ใช่ปะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ชักหนึ่งลงมาเนาะ
ครับ
อันต่อไปก็เอาหนึ่งไปคูณสองแล้วก็มาใส่ตรงนี้ ถูกไหมคะ
ครับ
อ่าโอเคครูลบเส้นออกนะก็เป็นหนึ่งอ่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่งคูณสองได้
สองครับ
กลับมาทำอะไรกัน
บวกครับ
กลับมาบวกกัน ได้เป็นอะไรลูก
ศูนย์ครับ
ศูนย์นะคะอ่าศูนย์ ต่อไปเอาศูนย์คูณสองได้ศูนย์จับบวกกันได้
ลบสองครับ
ลบสองต่อไปเอาลบสองคูณกับสองทำไมไม่ศูนย์วะ อ๋อขอโทษ c ต้องเป็นลบสองสิไอตุดหมึก ถูกไหมค่า c ต้องเป็นลบสองใช่ป่ะ
ได้ครับ
เออโอเคครูผิดเองอ่ะโอเคค่ะเอาใหม่เนาะ หนึ่งคูณลบสองได้ ลบสองเอามาบวกกันแหมพอครูผิดปุ๊บไม่ช่วยครูคิดต่อเลยนะเออ
สี่ ลบสี่ครับ
ลบสี่ค่ะต่อไปลบสี่คูณลบสองได้แปดเนาะ
บวกแปดครับ
อ่าแปดบวกกับลบสองได้ ลบหกเอ้ยไม่ใช่หกเนาะได้หกได้หกได้หก
ลบหกครับ
ได้หกค่ะแล้วก็เอาหกคูณกับลบสองได้ ลบสิบสองใช่ปะ
แมนแล้วครับ
กับบวกกันได้อะไรลูก ได้ศูนย์เนาะ
ศูนย์
อ่าศูนย์เพราะฉะนั้นผลหารเป็นเท่าไหร่ลูก ก็ตามตำแหน่งเลย x กำลังสอง x กำลังหนึ่งแล้วก็ x กำลังศูนย์ถูกไหม อ่าไปใส่ ให้เป็น px ให้เรียบร้อยได้เป็นอะไรคะ x ยกกำลัง สองลบ สี่ x ถูกปะ แล้วก็อะไรคะ ที่รักทุกครั้งที่ทำการหาร ดีกรีจะลดลงหนึ่งเสมอ ถูกไหม ตำแหน่งนี้เคยเป็น
ครับ
บวกหกค่ะ
สามตรงนี้ก็กลายเป็นกำลังสองถูกไหมอ่าโอเคมันก็จะลดลงมาหมดเลยนะคะแล้วเราก็เอาสัมประสิทธิ์ไปใส่เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายก็คือบวกหกอย่างเดียวใช่ไหมเพราะ x กำลังศูนย์แล้วถูกปะ
ถูกครับ
อ่าถูกนะคะเพราะฉะนั้น px ตัวเดิมโดนหารด้วย x บวกสอง ก็จะได้เป็น x บวกสองคูณกับอะไรคะผลหารเนาะถูกปะ x บวกสองคูณกับผลหารจะได้เท่ากับ px ตัวเดิมใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ทันเนาะ สามารถเขียนในรูปแบบนี้ได้ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำตอบ x บวกสอง แยกตัวประกอบได้แล้วเป็น x บวกสอง คูณกับ x กำลังสองลบ สี่ x บวกหก นี่คือวิธีการทำเนาะ หามาให้ได้ก่อน ว่าตัวไหนหารลงตัวจากนั้นก็จับหารก็จะได้ได้ผลหารมาด้วยจบทีนี้มีใครถามครูบ้างไหมอ่ะ มีใครเกิดคำถามไหม นี่มันเป็นกำลังสามใช่ป่ะ แยกออกมาได้สองวงเล็บแล้ว มันจะมีอีกวงเล็บหนึ่งที่เป็นกำลังสองใช่ป่ะเราสามารถหารกำลังสองได้ป่ะลูก
ได้ครับ
เออมันต้องได้อีกดิอ่ะถ้าเราถ้าเราคิดไปตามสูตรแบบสูตรเร่งรัดคูณกันแล้วได้หกบวกกันแล้วได้ลบสี่คืออะไร
สอง
มีไหม สองคูณสามมันได้ลบสี่ป่ะล่ะ
สองคูณสองครับ
เออสองคูณ สองคูณสองได้ลบสี่จริงแต่เราต้องการเป็นบวก คูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลางไม่ใช่เหรอ ใช้ไม่ใช้ ถูกว่าแยกตัวประกอบตัวหลังอะ เฮ้ยนี่มันเป็นกำลังสองปกติแยกเป็นสองวงเล็บ คูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลางใช่ไหม เฮ้ย แยกตัวประกอบเรียนมาตั้งกี่บทแล้ว เฮ้อ อันเนี้ยมันแยกไม่ได้นะคะอ่ะ x กำลังสองลบสี่ x บวกหกมีสูตรอะไรบ้าง ถ้าเราต้องการใช้พวกกำลังสองสมบูรณ์ผลต่างกำลังสองพวกนี้นะนู่นนี่นั่น อันนี้พจน์กลางเป็นเครื่องหมายลบใช่ปะ ใช่ไหม
ครับ
จะใช้สูตรบวกหรือจะใช้สูตรลบมันมี a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองได้เท่ากับ a กำลังสองบวกสอง a b บวก b กำลังสองกับอีกอันนึง a ลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองได้ a กำลังสองลบสอง a b บวก b ยกกำลังสอง
สูตรลบครับ
สูตรลบถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดให้ได้สอง a b อันนี้ได้เลขสองแล้ว b ของเราคือสองถูกปะ
ครับ
อืม b ของเราคือสองเพราะฉะนั้นเราจะต้องบวกเพิ่มด้วยสองยกกำลังสองลบด้วยสองยกกำลังสองแล้วก็บวกหกใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
อืม นะคะก็จะได้เป็น x กำลังสองบวกด้วย สอง สอง x บวกด้วยสองยกกำลังสองลบด้วยสองยกกำลังสองแล้วก็บวกหกก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะได้อ๋อใช้สูตรลบ อันนี้ก็จะได้เป็นอะไรคะ x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม
ครับ
อืมอันนี้ก็จะเป็นสี่บวกหก ลบสี่บวกหก ลบสี่บวกหกก็ได้อะไรคะ
สอง
สองป่ะ อ่า x ลบสองทั้งหมดยกกำลังสองก็จะได้เป็น ลบบวกบวกสองแบบนี้ใช่ป่ะ
ครับ
อ่าเคยเคยทำให้ดูแล้วว่าถ้าข้างหลังตรงนี้เป็นบวกนั่นหมายความว่าแยกต่อไม่ได้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าถ้าแยกต่อจะเป็นจำนวนที่ไม่ได้อยู่ในรูปจำนวนจริงใช่ป่ะ ใช่ป่ะครูเคยบอกแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครูว่าครูเคยบอกทุกห้องแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเลยเราเลยหยุดการแยกตัวประกอบเพราะว่าถ้าเราแยกต่อมันจะไม่ใช่จำนวนจริงไงก็เลยหยุด ทันปะ ทันไหม ทันเปล่า เออบางครั้งเราก็ต้องหยุดนะคะเพราะว่าเราแยกเสร็จแล้วมันไม่ได้ตัวประกอบของจำนวนจริงแล้วแต่ก้อนนี้ยังเป็นจำนวนจริงอยู่อ่ะโอเคแค่นั้นเองนะคะสอนละเอียดมากถึงมากที่สุดแล้วช่วยสุดๆแล้วนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเราไปลองทำข้อถัดไปค่ะไปนักเรียนรู้แล้วแหละ อ่ะไปข้อนี้ทำไงคะนักเรียนจ้าวันนี้เรียนเสร็จแล้วมีการบ้านแน่นอนจะให้ครูทำให้เยอะหรือว่าจะให้ครูทำให้น้อย ถ้าจะให้ครูสอนข้อเดียวที่เหลือก็การบ้านคุณเยอะคุณจะเอาไง เอาต่อไหม หรือได้ปล่อยเลย
ต่อครับ
ต่อใช่ไหมคะต่อใช่ไหมเดี๋ยวการบ้านของคุณจะมีเดี๋ยวนะหนึ่งสองเดี๋ยวก่อน สามสี่ ข้อที่จะเป็นการบ้านของคุณจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า หกอ่ะ บอกแล้วนะการบ้านเยอะมากนะคะ อ่ะนักเรียนขา การบ้านมีทั้งหมดหกข้อนักเรียนเลือกเลยค่ะจะให้ครูทำข้อไหนคะเร็วค่ะ
ข้อห้าจุดสามเลยครับครู
ห้าจุดสาม นะให้เลือกทำข้อ ห้าจุดสาม นะคะข้ออื่นไม่เอาใช่ไหมอ่ะไป ห้าจุดสาม นะคะไป อ่ะวิธีทำก็คือต้องหาตัวประกอบของตัวหลังก่อนเนาะไปเลยจ้ะตัวประกอบของสามสิบมีอะไรบ้างหนึ่ง สามสิบเนาะครูจะเขียนไกลๆมีอะไรอีกคะสองคู่กับอะไรลูกสิบห้าป่ะ
สอง ห้า
อ่ะแล้วก็อะไรอีกลูก
สามกับสี่
สามกับสิบป่ะอืมมีอะไรอีกคะ
ห้ากับหก
ห้ากับหก จบยังชนยัง
จบแล้วครับ
ชนแล้วใช่ไหมอ่ะชนแล้วทีนี้ครูจะไม่เขียนกระจายแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองขนาดนั้นนะคะครูจะเขียนเครื่องหมายบวกลบแบบนี้เลย โอเคป่ะ แสดงว่ามันมีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวตอนนี้
สิบแปดนะครับ
อ่าแยกเป็นสองชุดเนาะบวกชุดหนึ่งลบชุดหนึ่งนะคะอ่ะโอเค ไปทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูว่าอันไหนที่มันจะเป็นศูนย์ เนี่ยคิดแบบเร็วๆเลยนะหนึ่งไม่ใช่แน่ๆถูกป่ะ
ครับ
อ่ะหนึ่งไม่ใช่แน่ๆสองล่ะ เป็นครูครูจะใช้ลบสองนักเรียนใช้ลบสองไหม
อ่ะใช้ลบสองครับ
คาดเดาเนาะว่าตัวเลขมันน่าจะใกล้ๆกันเพราะว่าสิบเก้าคูณ สองไอ้ลบสองก็จะเป็นบวกถูกป่ะ ไอ้ลบสองยกกำลังสามก็จะได้ติดลบใช่ป่ะ ประมาณนี้ป่ะประมาณนี้ป่ะ มองออกป่ะเนี่ย ว่าเราควรจะเลือกใช้อะไรให้มันเป็นศูนย์ นักเรียนไม่ได้ก็ไม่ได้เนาะครู มันเป็นความเชาทางคณิตศาสตร์ครูไม่บอกแล้ว สองกับลบสอง ลบสองยกกำลังสามได้ลบแปด สิบเก้าคูณสอง เก้าสองสิบแปดสามสิบแปด ลบสามสิบ ศูนย์ป่ะ
ศูนย์ครับ
เจอแล้ว ใช่ป่ะ x บวกสองเนาะ
ครับ
แล้วนำ x บวกสองไปหารนะ ทันป่ะผู้หญิงทันป่ะทันป่ะลูกผู้หญิงที่ตอบตอบอยู่หายไปแล้ว ทันป่ะ
ทันค่ะ
อ่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะตัวหาเราก็ลงมาใส่เลยนะเป็นลบสองนะคะ ไปจ้ะหนึ่งคูณกับลบสองได้ลบสองบวกกันได้ลบสองลบสองคูณกับลบสองได้บวกสี่ถูกป่ะไม่ได้เขียนเครื่องหมายบวกดิ ได้สี่บวกกันได้อะไรคะ ลบสิบห้าลบสิบห้าคูณกับลบสองได้สามสิบบวกกันได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นผลหารของเราก็คือ หนึ่ง x กำลังสอง ลบ สอง x กำลังหนึ่ง แล้วก็ ลบสิบห้า เพราะฉะนั้น px จะเขียนอยู่ในรูปแบบ x บวกสองคูณกับ x กำลังสองลบ สอง x ลบสิบห้า แต่ทีนี้เห็นป่ะเขาเขียนสามวงเล็บ นั่นหมายความว่ากรณีนี้น่าจะแยก ตัวประกอบด้านหลังได้แน่นอนคิดแบบรวดเร็วอะไรนอกคูณกันแล้วได้ สิบห้าบวกกันแล้วได้สอง สามห้าป่ะลูก
ครับ
สามกับห้าป่ะเออสามกับห้า แต่ใครจะเป็นบวกใครจะเป็นลบครูก็ดูตรงนี้มันติดลบไว้ไอตัวที่มากต้องติดลบ ทันป่ะ
ทันครับ
อือทันนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ x บวกสอง x บวกสามแล้วก็ x ลบห้า ทันป่ะทันแน่นอนแหละเนาะสอนไวซะขนาดนี้คงจะทันแหละอ่ะ พอใจยัง อยากจะไปพักหรือจะเอาอีกสักข้อ
อีกสักข้อครับ
<laughs> ขี้โกงอ่ะ ทำไมพวกคุณขี้โกงอ่ะเอาข้อไหนเลือก
เอาครูถามครูถามมาเองอ่ะ
ฮะ
ก็ครูถามมาเองว่าจะเอาต่อหรือพัก
<laughs> ก็ถ้าคุณเอาต่อก็ครูก็ให้ต่อได้คุณจะเอาข้อไหนล่ะคุณเลือกเร็ว
ห้าจุดหกค่ะ
จุดหกค่ะฉลาดเลือก โอเคค่ะ ไปจ้ะตัวประกอบของ ทำไมถึงใช้สามสิบสองล่ะ แสดงว่าข้อนี้ตัวเลขมันหายไปแน่เลย มันต้องไม่ใช่สามสิบสองนะคะเขาน่าจะพิมพ์ผิดนะคะเป็นลบสี่นะลูก เป็นไปไม่ได้ที่จะถามหาสามสิบสองนะลบสี่นะโอเคป่ะ
โอเคครับ
เคไม่เค
โอเคครับ
อ่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นตัวประกอบตัวประกอบมีแค่หนึ่งมีลบหนึ่งขอเขียนกระจายแล้วกันอันนี้มันน้อยสองกับลบสองแล้วก็สี่กับลบสี่
โอเคค่ะ
ไปจ้ะเราควรจะให้เอาอะไรมาแทนดีที่มันจะแบบว่าเป็นศูนย์ได้เร็วที่สุด อ้าวไม่มีใครคิดเหรอคิดไหมเนี่ย
ลบสองลองดูไหมครับ
ลบสองเหรอคะ ลบแปด ลบสี่ ยี่สิบสอง ลบสี่ ศูนย์ป่ะ ไม่น่านะ ไม่ศูนย์เนาะ ไม่ศูนย์นะคะลบสองอ่ะ
อ๋อไม่สูงครับ
อ่าไม่ศูนย์นะคะแต่ถ้าถ้าดูจากการกระจายของตัวเลขแล้วครูก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งครูก็เลยใช้ ลบสี่ ลบสี่ยกกำลังสามลบสี่ยกกำลังสองลบสี่ ได้เป็นอะไรเนี่ย เป็นเท่าตัวแน่เลยเนี่ยตายแน่ๆเลยเนี่ย เกิน ไม่ศูนย์แน่เลยว่ะ ไม่ศูนย์อ่ะ สี่ก็ไม่ศูนย์อ่ะ สองไหม สองแล้วกัน แปด ลบสี่ ลบยี่สิบสอง ลบสี่ก็ไม่ศูนย์อีกอะ ตายแน่ๆเลย สี่เหรอ สี่สี่สิบหกสิบหกสองเอ้ยสิบหก อ่ะอ่ะไปเองไปเองก็ได้ คิดเลขเยอะหน่อย สี่สี่สิบหกสิบหกคูณสี่หกสี่ยี่สิบสี่หกสี่สองสี่หนึ่งสี่หกสี่ หกสี่ลบ สิบหก ลบสี่สิบสี่ ลบสี่ ศูนย์ไหมอ่ะ
ศูนย์ครับ
เย้แสดงว่าอะไรคะที่เป็นตัวประกอบของ พี เอ็กซ์ เรา
ลบสี่
สี่ค่ะ
อ่าถามถึงตัวประกอบแล้วนะ
เออ
ลบสี่
ต้องเขียนเป็นอะไรลูก
x ลบสี่
x ลบสี่ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้น x ลบสี่เอาไปหาร พี เอ็กซ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใส่เลขอะไรเนี่ย มันคือ c ใช่ไหม
บวกเอ้ยสี่ครับครับ
มันคือ c c ของเราคืออะไรล่ะ
สี่ สี่ครับ
c ของเราคือสี่ถูกต้องก็ใส่สี่ลงไปอ่าลากสัมประสิทธิ์มาหนึ่งลบหนึ่งลบสิบเอ็ด ลบสี่ ไปจ้าชักลงมาจ้าหนึ่งคูณสี่ได้สี่บวกกันได้สามสามสี่สิบสองบวกกันได้หนึ่งหนึ่งสี่ได้สี่บวกกันได้ศูนย์ ผลหารคือ x กำลังสองบวกสาม x บวกหนึ่ง ใช่ปะ แฮง ทำไมแฮงกลับมา
เรียบร้อย
เน็ตหลุดไปแล้วเรียบร้อยครับ อ้าย จะจบข้ออยู่แล้ว ทำไมไม่ให้นักเรียนเรียนให้มันจบไปไหนเนี่ย มันค้างอะนักเรียน นักเรียนครูว่าครูพามาไกลแล้วแหละมันค้างอ่ะมันก็จะเสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วเนาะ ได้ปะ
ให้เรียนทำต่อ
ใช่ทำต่อเลยถ้างั้นอ่ะมันหมดคาบแล้วด้วย โอเคเปล่า
โอเคครับ
อืมนะคะก็จะเหลือข้อที่เป็นการบ้านแค่ ห้าสี่ สามทับหกใช่ไหม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด <laughs> ไปทำมาห้าแปด โอ้ยน่าสงสาร ปะ ไปทำมานะจ๊ะ มันต้องมีหนักเบาชีวิตคนเราอะ บางวันมันก็หนักบางทีมันก็เบาไปครูส่งลิงก์เช็คชื่อให้แล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดี